สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมรายงานอยู่ที่บริเวณจุดเกิดเหตุนะครับบางใหญ่นะครับผมที่นี่มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นซึ่งภายในเมืองนั้นเกิดความโกลาหลวุ่นวายครับและไม่มีใครสามารถให้ข้อมูลได้เลยครับเราเลยจะเดินทางลงไปยังที่เกิดเหตุครับวันนี้ทีมข่าวของเรานะครับผมประกอบไปด้วยผมวัชรพลนะครับรายงานสดจากตอนนี้เลยนะครับและเพื่อนผู้สื่อข่าวผมอีกคนหนึ่งครับผมคุณณัฐชานะครับผมนักข่าวจากสำนักข่าวอะไรครับ
คิดไม่ทัน
คุณลองมองไปที่ข้างนอกเมืองนั่นครับตอนนี้เมืองทั้งเมืองกำลังลุกเป็นไฟครับผมมีลำแสงบางอย่างส่องลงมายังกลางเมืองด้วยนะครับ
แสงอะไรคะคุณวัชรพล
จะบอกว่าแสงสีฟ้าก็ไม่ใช่ครับผมมันส้ม <laughs> มันส้มมากเลยครับผมคุณณัฐชาครับผมเอาละครับในเกมนี้เราเล่นบทเป็นผู้สื่อข่าวซึ่งมาเอาอุปกรณ์ตัวเอง
ครับผม
เราจะต้องหาพาดหัวข่าวที่ทำให้เราดังมีชื่อเสียงแล้วก็ทำให้ผู้คนเนี่ยรู้จักเราอุปกรณ์ตอนนี้มีแค่2อย่างครับไฟฉายกับกล้องถ่ายรูปครับซึ่งกล้องถ่ายรูปคุณถ่ายได้แค่10รูปเท่านั้นนะครับโดยการกดคลิกขวาค้างไว้
ครับ
เพื่อเปิดแฟลชเพื่อเล็ง
แล้วกดอะไรถ่าย
และคลิกซ้ายทีหนึ่งอย่าเพิ่งกดตอนนี้นะครับแต่ถ้าคุณคลิกขวาแล้วกด
ครับ
R ครับมันจะเป็นเซลฟี่แบบนี้ครับ
อ่า
นี่ครับคุณเข้ามาในเฟรมครับเดี๋ยวถ้าเราเจออะไรแปลกๆเราก็รีบเอาหน้าตัวเองเข้าไปด้วยครับแล้วถ่ายโอเคไหมครับ
ครับ
เรามีคนละ10รูปนะเพราะฉะนั้นใช้อย่างประหยัดครับแต่ผมจะบอกคุณก่อนว่านี่คือคะแนนที่เราจะได้จากการถ่ายภาพนะครับถ้าคุณถ่ายภาพธรรมดาที่ไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลยเป็นแค่วิวเฉยๆเนี่ยคุณจะได้คะแนนแค่คูณ1ถ้าคุณถ่ายความรุนแรงมีเลือดอะไรเงี้ยติดมาได้เนี่ยจะเป็น 1.2 ถ้าคุณเจอสิ่งมีชีวิตต่างโลกคุณจะได้ 1.3 ครับถ้าคุณถ่ายฉากแอคชั่นการต่อยตีการหนีตายใดๆแล้วก็ 1.4 ครับถ้าถ่ายสนามรบความวุ่นวายต่างๆมาได้เนี่ยโดยไม่เข้าไปร่วมด้วยนะคุณได้ 1.6 ครับถ่ายฉากเสี่ยงตายเกือบตายหรือหนีมาได้ 1.7 ครับวันสิ้นโลก 1.8 และนี่เลยใครที่ไปล้อเล่นกับความตายมาจะได้คูณ2ซึ่งผมไม่รู้มันคืออะไรนะคุณลองไปล้อเล่นกับความตายให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
เรามีบัตรสื่อ3ใบที่มุมขวาบนเราจะไปได้3ที่ตามผมมาครับผมจะขึ้นฮอเพื่อไปยังสถานที่แห่งแรกเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ตามผมขึ้นมาบนฮอครับยิ้มหน่อยครับ
ครับ
จี
กดอะไร
สล้อเล่น
กดอะไร <chuckles>
<laughs> ยังไม่ถ่ายตอนนี้ครับผมเราไปที่อาร์เธอร์สแควร์ครับความอันตรายระดับ1กะโหลกถ้าเราทำผลงานได้ดีจะได้ไปในที่ที่อันตรายมากขึ้นนะครับคุณณัฐชาครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะให้คุณเป็นผู้สื่อข่าวภาคสนามนะครับรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะต่อไปนี้คุณเห็นไหมตรงนั้นมีกระสุนปืนยิงขึ้นฟ้าตรงนั้นครับ
กระสุนสีอะไรครับ
ทำไมต้องถามสีกระสุนด้วยวะณัฐชาครับผมเห็นบันได เราขึ้นที่สูงเลยครับเผื่อจะเห็นภาพรวมของสถานที่แห่งนี้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ได้เลยครับคุณวัชรพลครับไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลย
คุณณัฐชาครับ ผมจะแจ้งคุณทราบว่าในที่แห่งนี้เรามีเวลาแค่10 นาทีครับผมเราหาตึกสีเขียวดีกว่า
ได้ยินเสียงรถตำรวจครับคุณวัชรพลครับ
ครับเราต้องรีบไปแล้วครับกดชิปวิ่ง เวลาชิปเนี่ยจะมีหลอดเลือดด้วยนะครับข้างบนเป็นหลอด stamina ทางด้านซ้ายบน เพราะฉะนั้นเก็บปุ่มวิ่งไว้วิ่งตอนสำคัญนะครับ
นั่นประตูสีเขียวครับคุณวัชรพลครับ
ในตึกนั้นต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นแน่ๆครับคุณณัฐชาเราเข้าไปด้านในกันดีกว่าครับผม
ได้เลยครับ
ตามผมมาครับ ดูเหมือนที่นี่จะเป็นสำนักงานที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ครับ อาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นคุณเตรียมกล้องให้พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ่ายให้ไวมือไวเฮ้ยเฮีย
โอ้ยอะไรอะไรอะไร
คุณนัทชาครับมีบางอย่างเข้าไปในห้องนั้น
ไม่เห็นมีอะไรเลยไหน
ประตูมันเปิดเองครับคุณลองเดินเข้าไปถ่ายรูปดู เดี๋ยวผมจับภาพคุณไว้ตรงนี้เผื่อคุณตาย มีอะไรไหมครับ อะไรครับคุณ นั่นตัวเฮียอะไรอ่ะ เอามันไปไหนแล้ววะ
เอเลี่ยน
คุณมันเป็นตัวเล็กๆคุณถ่ายทันปะ
ไม่ทัน
คุณอาจารย์คุณอาจารย์ คุณอาจารย์
อุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ถ่ายมาเร็ว ลงเซลฟี่ลงเซลฟี่
อุ้ยรูปนี้โคตรใกล้อู้
ดีไหมครับ
ดีครับ
คุณเหลือกี่รูปครับผมเหลือ8รูป
เหลือ8ครับ
ผมว่าห้องนี้ต้องมีอะไรจึ้งๆแน่เลยครับ เฮ้ยคุณ
อุ้ย
มันกลัวไฟ
ผมว่าเราไปที่อื่นดีกว่า
คุณอาชาเราต้องการสกู๊ปเพื่อรายงานให้รู้ว่าตอนนี้มีเอเลี่ยนบุกโลกครับ
ครับ
คุณอาชา
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮียคุณอาชาคุณอาชาคุณมันไปถึงไหนแล้วคุณก้มถ่ายอะไรครับเนี่ยนี่ถ่ายเร็วถ่ายเร็ว
อุ้ยอะไร ได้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 
หนูปีศาจคุณอาชา ตามมันไป
อุ้ยใกล้มาก
คุณนัทชาครับเข้ามาข้างในเร็ว ผมพบกับกองเลือด
ไหน
อิวถ่ายผมตรงกองเลือดด้วยคุณนัทชา
โอเคหนึ่งสอง
เอาครับ ขอบคุณครับผม คุณ
อุ้ยอะไร
เสียงที่อะไรครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ อะไร
ไอเอเลี่ยนไง คุณเสียงอะไรเอ้ยคุณตัวอะไรถ่ายเร็ว
แล้วอุ้ยถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
หนีออกคุณออกคุณเราจะชีวิตไม่รอดแล้ว คุณออกยัง
ออกมาแล้ว
เอาแล้วผมยังไม่ออกไหนผู้รอดชีวิตถ่ายครับสิเร็ว
โอ้ เต็มเลยสกู๊ปเด็ดสกู๊ปเด็ด
เอ้าเชี่ยเอา
โอ้ อุ้ยศพ
คุณต้องถ่ายตอนเขาโดนแดกคุณ เราจะโดนแดกด้วยคุณระวัง
อุ้ยถ่ายไม่ได้แล้ว
<laughs> ผมถ่ายคุณแล้วเร็ววิ่งเร็วคุณออกมาคุณเราขึ้นฮอเร็วเหลือ5 นาทีถ้าเรายืมรถมันจะแดกแล้วปะคุณ
ช่วยด้วย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ผมไม่รู้มันขึ้น
มันรอดจริงเหรอ
ไม่รู้ครับ
มันรอดแล้ว
รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ คุณ
พออยู่นู่นพออยู่นู่น
กล้องพี่หมดแล้วคุณเหลือกี่รูป
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
คุณมีตัวหนึ่งทางซ้ายระวังทางซ้ายมีตัวหนึ่ง
เออเดี๋ยว
<laughs> ผมมาแล้วครับผมรีบไป let's go let's go คุณทัปปนีครับไม่ใช่คุณณัฐชาครับ <laughs> ดูเหมือนเราจะได้ภาพเด็ดๆมาหลายภาพเลยนะครับเนี่ยโชคดีที่เรายังรอดตายครับคุณณัฐชาเดี๋ยวเราไปดูจอมอนิเตอร์ครับว่าผลงานของใครเด็ดกว่ากันครับผม และนี่คือผลงานการถ่ายทำของเรา ภาพเด็ด <laughs> นี่ไงผมถ่ายไว้ตอนที่คุณโดนหนูจก
เฮ้ย
โอ้โหอันนี้ฟิลวี่ถ่ายครับ
อืม
ฟิววี่อีกแล้วครับคุณนี่รูปเด็ดเยอะเนี่ย นัตตี้ว่ะ วีนอม อะไรวะเนี่ย <laughs> อันนี้ผมถ่ายตอนผมวิ่งหนีตายนะ และนั่นคือภาพเด็ดของพวกเรา ได้คะแนนมาถึง 1,639 ครับ
ของแท้
เราใช้บัตรสื่อไปแล้ว1ใบในแต่ละครั้งอะครับถ้าเราถ่ายไม่ถึงคะแนนที่มันต้องการเราจะเสียบัตรสื่อไว้คุณ
เหรอ
เราเลยยังมี3อยู่เหมือนมี3ชีวิตอะแต่ถ้าเราทำไม่ถึงรอบนี้ 2,500 แต้มมีเงิน100 ดอลลาร์แล้วคุณเราซื้ออุปกรณ์ดีๆเนี่ย Pro Flashlight Pro Camera
มัน มีกล้องใหม่ไหม
มี Pro Cam
นี่ไงโปรแกรมแต่ว่า100นี่เราใช้ด้วยกันเหรอ
น่าจะของใครของมันปะ
คุณลองกดซื้อดูดิเดี๋ยวก็รู้
พี่ว่าหมวกอะมันน่าจะส่องไฟได้เลยเว้ยน่าจะดีหรือว่าเอากล้อง flashy camera ถ่ายแล้วติดแฟลชเอา Pro ไหม Pro กันนะ
อืมคุณลองกดดูอยากรู้ว่าเงินหาย
อ๋อเขาบอกว่า Pro จะถ่ายได้แค่7รูปแต่บวกคะแนน 30% ส่วน SD Camera เนี่ยจะถ่ายได้15รูปบวกคะแนน 10% SD เหมือนจะดีกว่าปะ
อืม SD เหมือนจะดีกว่าคุณยังไม่ได้ซื้อใช่ไหมเมื่อกี้
ยังไม่ได้ซื้อนั่งดูอยู่หมวกเนี่ยจะบวกเลือด 25% รองเท้าบวก speed 10 stamina 25 ซูมก็ถ่ายได้7รูป backpack บวก3 inventory slot เอาแต่ว่าเราก็ถือกล้องได้2เครื่องไงใช่ไหมล่ะถ้าเราซื้อเพิ่มอีกอันหนึ่งก็เท่ากับว่ามีกล้องธรรมดากับกล้อง
ใช่
Pro ด้วยกล้อง Pro เนี่ยเอาไว้ถ่ายของเด็ดๆซึ่งมันได้คะแนนเพิ่มเยอะไง
อืม
งั้นซื้อกล้อง Pro นะ
ได้คุณเอาโปรใช่ไหมงั้นฟิวซื้อ SD ไปนะ
เออ
ไม่ได้เงินใช้ด้วยกัน <laughs> เออ
เอาเหรออ๋อแล้วกล้องมันให้ถือตัวเดียวด้วยเด เซลแล้ว
ไม่เป็นไรฟิวถือตัวธรรมดาไง
งั้นพี่ถือกล้อง Pro ให้อย่างนี้นี่เองแปลว่าไฟฉายก็ได้อันเดียวเหมือนกันนี่ใช่ไหมต้องเลือกอันดีๆไปอย่างนี้ไป
คิดว่า ใช่
นี่ครับคุณเราได้ headline แรกแล้วคุณ Frontline News มันมีภาพที่สวยกว่านี้ป่าวะ <laughs> แม่งเอ้ยเป็นภาพแบบแต่อันนี้มันอาจจะได้อารมณ์ไงอารมณ์เหมือนหนีตายเห็นแบบแวบๆไม่เห็นชัดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าเห็นชัดเกินไปมันจะดูแบบปลอมดู
เออ วิ่งเออ
fake เฮ้ยเราขึ้นพาดหัวข่าวแรกได้แล้วว่ะสำนักพิมพ์ชื่ออะไรนะลืมแล้ว
ข่าวปลด
หนังสือพิมพ์ข่าวปดตอนนี้เราย้ายมาที่ Little Plaza แล้วครับเป็นอีกลานหนึ่งที่มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นครับสวนแห่งนี้จะมีอะไรบางอย่าง ที่น่ากลัวเกิดขึ้นหรือเปล่าตอนนี้ผมวัชรพลและณัฐชาครับเราอยู่ในพื้นที่แล้วด้านซ้ายเหมือนจะมีลานจอดรถนะครับ
เราเข้าไปดูกันไหมครับ
ได้ครับ
อุ้ยทำไมเสียงมันไม่ค่อยดีเลย เสียงไม่ดีเลยค่ะ
ผมได้ยิน อะไรบางอย่างครับคุณณัฐชา
แอมเบียสหนักมากค่ะคุณวัชรพล
ผมว่าในนี้ไม่มีอะไรครับเราไปที่อื่นกันดีกว่าครับ
จริงเหรอ
มันตันครับ
จริงเหรอ
ไม่มีครับมันไม่มีประตูเขียวด้วยครับ
จริงเหรอ
ผมเห็นตึกเขียวแล้วครับคุณณัฐชาเฮ้ยมันซอกแซกได้หลายที่ในรอบนี้ตึกไหนดีครับ
ตึกนี้ครับ
เสียงอะไรวะ
ก็นั่นแหละถามมาตลอดเลยว่าเสียงอะไรเนี่ย
เสียงเหมือนก็อดซิลล่าเลยเฮีย
ก็อดซิลล่าหรือเปล่า
เอาล่ะคุณได้เวลาแล้ว
อุ้ย นี่ห้างนี่
ครับ เราอยู่ในห้างสรรพสินค้าครับตอนนี้ ทุกอย่างดูรกร้างว่างเปล่ามาก นั่นใครอ่ะอ๋อนั่นหุ่นไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย
ไหน
คุณกองเลือดถ่ายเร็วคุณถ่ายเลย
อืม
คุณมีตัวมีตัวมีตัวแน่ๆ
คุณเข้ามาด้วยดิ
พี่เข้ามาแล้วนี่ไง
ไม่หมายถึงเข้ามาในเฟรมอ่ะ
คุณ มีตัวแน่ๆเลยเสียงใหญ่มาก
คุณเข้ามาในเฟรมเร็วหันมา
นี่ไงหาย
หนึ่งสองี
อ กูยิ้มไม่ค่อยออกคุณมีกับระเบิดระวังนะ
เออ ไหนกับระเบิด
เนี่ยนะที่พื้นน่ะ
อุ๊ยอะไรอ่ะ
ผมกำลังจะเข้าไปในศูนย์เครื่องไฟฟ้าคุณระเบิดที่พื้น
อ่า
คุณหลังเข้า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 
ไหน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 อะไร
หลังเข้าหลังเข้า
เออ
มาแล้วมึงแน่นอนจริงๆ มันไม่กลัวไฟด้วยคุณจะทำอะไรก็ทำคุณ
ไปแล้วไปแล้ววิ่งออกก่อน
ไอ้เหี้ย คุณณัฐชาไปไหนครับเนี่ย
ออกมาแล้วครับ
ออกทำไมอ่ะยังไม่ทำอะไรเลยคุณเราจะได้ช็อตเด็ดแล้ว ผู้รอดชีวิตจะโดนแดกเดี๋ยวเราล่อผู้รอดชีวิตไปให้โดนแดกแล้วเราถ่ายรูปเจ๋งๆกันคุณ นี่ไงนี่ไงตัวอะไรไม่รู้คุณปลาหมึก มาแล้วคุณ
ไหน
ออกมาคุณคุณโอ้คุณ คุณ
โอ้โห
คุณ คุณสู้เขาคุณ
สู้อะไรวะ
เอาโดนด้วยเลยเฮีย
อืม
คุณไม่วิ่งอ่ะคุณกดวิ่งออกมาดิ
มันกดวิ่งไม่ได้
แล้วคุณตายยัง
มันวิ่งไม่ได้คือตอนนี้เหมือนมันบั๊กแบบกระเด็นไปกระเด็นมา <laughs> เวียนหัว
โอ้ย
ตายแล้วคุณ
โอ้ย คุณ
<laughs>
ไอ้เหี้ยโดนด้วยเลยไม่น่าเข้าไปเลยได้รูปดีๆแล้วแล้วเราสองคนก็แตกสนิท นั่นไง ซึมเศร้าเลยแล้วกล้องหายด้วย คุณกล้องที่ซื้อมาหายไปแล้ว
เวน101
คุณณัฐชาครับเราเสี่ยงเกินไปเมื่อกี้นี้เราต้องหาพาดหัวข่าวที่2ให้ได้คุณณัฐชาเมื่อกี้นี้อันตรายมากเลยครับไอตัวปลาหมึกนี่ห้ามโดนเลยมันมีของที่เอาไว้ใช้สู้ได้ปะแต่เหมือนจะไม่ได้ว่ะเพราะเราเป็นแค่นักข่าวอ่ะเมื่อกี้ได้รูปคูณ 1.7 เลยนะคุณรู้ป่ะตอนที่พี่ถ่ายคุณอ่ะ
เหรอ
ใช่
แล้วก็ตายไง
เป็นภาพเด็ดที่สุดแล้วแล้วคูณ30ด้วยเราจะเข้าห้างไหมเราไปอีกตึกหนึ่งไหม หุยคุณผู้รอดชีวิตถ่ายเร็ว
<laughs> คุณถ่ายเลย ไปไหนเขาจะโดนแดกปะ
ไม่รู้น่าจะหนีเต็มเลย
อืม
ถ่ายแบบนี้มันไม่ได้คะแนนเพิ่มไงมันได้แค่50เองไม่คุ้ม
อย่าไปถ่ายเลย
จริง เลือดคุณเลือดเลือดเลือด
ไหน ถ่ายรอยเลือดได้เลยปะเนี่ย
ได้นิดหน่อยไม่เยอะ
ได้เป็น simple pic
ลึกนะแต่ไม่ค่อยเจออะไรม่วงๆวะคุณ
อืม
เฮ้ยผู้รอดชีวิต
อย่าไปถ่ายเลยมีตัวอะไรมาแดกมันไหมอ่ะเดี๋ยวรอ
คุณต้องมีจรรยาบรรณสื่อสิเราต้องช่วยชีวิตคนบ้างนะ
<chuckles> ไม่นะ เอ้ยนั่นอะไรอ่ะ มันลอยอยู่อ่ะคุณ อุ้ยเชี่ย
อะไร
คุณหัวลอยได้
ไหน ไหนอะ มามันตามมาเหรอ
ตามไหมล่ะลองวิ่งไปดู
ไม่เห็นเลยหัวไหนวะ
เดินลงเดินลง
คุณละเมอปะเนี่ยยังไม่ค่อยได้ของดีเลยว่ะ ออกไปรอบนี้น่าจะเจออะไรดีๆแล้วคุณ
อืม
ได้หัวเอเลี่ยนมาใช่ไหม
ใช่อุ้ยนี่ไงอุ้ยไม่ทัน
คุณถ่ายเร็วถ่ายเร็ว
ไปไหนมันไปแดกใครแล้ว
นู่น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 เนี่ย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 ตั้งกล้องรอเลย อุ้ย
อุ้ย
คุณพี่ขึ้นหลังคานะ
ฮะอ้าเดี๋ยวขึ้นทางไหน
รูปแค่นี้จะพอหากินได้หรอวะ
<clears throat> เจ็บคอ
ข้างล่างมีตัวนะคุณณัฐชา อุ้ยเหี้ยตัวโคตรใหญ่เลยคุณ
ไหนอ่ะ
ในสวนในสวนในสวน คุณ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 
โอ้ โห
คุณคุณมันคว้างก้อนหิน
คุณหนีไป คุณหนีไป
แล้วคุณน่ะ
ฟิวแขนขาดขาขาดแล้วไปเลยกลับฮอเร็ว
คุณตายเหรอ
เออไปเลย
แล้วกล้องคุณน่ะ
อุ้ยกล้องตกเก็บได้นะกล้องฟิวตกมีแต่รูปดี
โอ้โห เฮ้ยเอ้ยแม่งทุ่มรถใส่กู <laughs> เราเหลือบัตรสื่อบัตรซบอยู่ใบเดียวนะเราเอาชีวิตเข้าไปแลกเกินไปปะวะคุณเราเหลื
ๆเราอาจจะทุ่มเทเพื่องานมากเกิน
อกล้องตัวเดียวคุณ
บอกกันยังไงอะ
เบิกบริษัทได้ไหม
เดี๋ยวฟิลคอนเทนต์ให้กิน
อ๋อมันกดได้นี่ไงศูนย์ กล้องมัน0 บาทใช่อ่ะหยิบมาแล้วไปอย่างน้อยบริษัทก็ให้เบิกกล้องวะคุณนี่เป็นพาดหัวข่าวสุดท้ายในชีวิตเรานะถ้าเราทำไม่ได้เราจะตกงานตกทุกอย่างแต่เราเก็บกล้องเดิมมาได้ไหมอ่ะถ้าได้นี่เราจะได้รูปดีๆอยู่บ้างนะการเป็นนักข่าวไม่ง่ายเลยนะครับ
อ๋อเหรอ ไม่มี รอบ นั่น
คุณต้องเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยง
นี่ไงตอนเมื่อกี้ตายแถวๆเนี้ย
ไม่มีหรอกเพราะมันคนละแมปกันแล้วมา
ประตูเขียวครับ
สกู๊ปข่าวครั้งสุดท้ายของผมวัชรพลและณัฐชารายงานจากที่เกิดเหตุครับ
ครั้งสุดท้ายของชีวิต <chuckles>
2,500 แต้มไอ้เหี้ย
โอ้ยลิฟต์เต็มเลยหวายอะไรเนี่ยปึ๊บ
ขึ้นได้ปะ
ถ่ายถ่ายถ่ายก้อนเนื้อก่อน
โอ้ คุณไม่ถ่ายผมด้วยเหรอ
นี่นี่ นี่นี่มีห้องอะไรไม่รู้คุณ
เซลฟี่ดีกว่า เซลฟี่ด้วยคุณได้ 1.3 นี่มันทางออกเด้อ
ใช่ใช่ นี่ก็มีห้องอีกนะเนี่ย
เยอะแยะ
ประตูมันมืด
แค่ไม่มีไฟฉายแค่นั้นแหละ
เอากล้องสองนี่ก็ก้อนเนื้ออะไรแล้ว
คุณถ่ายให้ติดคนด้วยเดี๋ยวพี่ถ่ายเดี๋ยวพี่เข้าไปเอง อึ๊บ
อ่ะหันมาหนึ่งสอง
ทำไมเราไม่ถ่ายด้วยกัน2คนจะได้แต้ม2คูณ2ไป
เอาจริง
โอ้ยเฮียคุณถ่ายรูปพี่เร็ว เราช่วยพี่ด้วย เฮ้ยรอดจริงด้วยเก่งจัง
เออเออเออ
ไอ้เฮียเอ้ยคุณได้รูปเจ๋งอะดิ
ได้ <chuckles>
คุณเอาใช้พี่เป็นเครื่องมือเนี่ย
<laughs>
ต้องมองผ่านกล้องอะถึงจะสว่าง
อืม ใช่
อุ้ยเฮีย
มือกดเลยเมื่อกี้นี้กดถ่าย
ทันปะ
ไม่ทันมันไปไหนแล้วอ่ะ
นั่นสิอยากรู้ก็ตามไปดูนะคุณ
หืม
พี่กำลังทำสกู๊ปเสี่ยงตายแล้วคุณ
ทำอะไรอีก
พี่เซลฟี่ตัวเองในห้องมืดๆ
เดี๋ยวได้ตายเจ
เสียงเฮี้ยวะ คุณอยู่ไหนอะคุณ
ไม่รู้ คุณเป็นไร
คุณอยู่ไหนอะพี่เจอล็อบบี้แล้ว
แน่นอนกู ยังอยู่
คุณณัฐชา
คุณช่วยด้วยช่วยด้วย
คุณอยู่ไหนอะคุณอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนฟิวอยู่ไหน คุณช่วยด้วย
คุณอยู่ไหน
คุณฟิวอยู่ไหน
เอา
คุณฟิวอยู่ไหน
ไม่รู้
ฟิวอยู่ไหน
ไอ้เหี้ย เขาไม่ได้ถามว่าคุณอยู่ไหนถามว่าฟิลอยู่ไหนจะไปรู้ได้วะ
นี่ไงเจอแล้ว
เออนี่มานี่มานี่มานี่ทางนี้
ทางไหน
ฟิลอยู่ไหนฟิลอยู่ไหนจะไปรู้ได้ไงวะ เฮีย
อุ้ย
อย่าโดนเกี่ยวขานะระวัง ออกประตูนู้นประตูที่มันวิ่งออกไปอ่ะ
หวีเกี่ยวอวด
มันคือ stalker ไอตัวเมื่อกี้ เพียงเหลือ4ลูกไปถ่ายข้างนอกแบบเด็ดๆจึ้งๆ
อุ้ยอุ้ยคุณคนโป๊คนโป๊
ไหนวะ
เนี่ยเขาใส่แต่กางเกงในมันเดินเข้าไปห้องนี้แล้วนี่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  คนโป๊
อย่าเลยจริง ไม่น่าดี
<chuckles>
ไปดีกว่าข้างนู้นเหลือ4 นาทีเท่านั้นครับสกู๊ปชีวิตของเราเราต้องกลับไปให้ได้คุณรอบนี้เราห้ามตายคุณขวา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 
อะไรอ่ะ
อุ้ย
ขึ้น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 
คุณมันจะทุบคนพี่ต้องถ่ายพี่ต้องถ่าย
คุณถ่ายเลยคุณถ่ายเลย
ทีเด็ด ถ่ายแล้ววิ่งเลยวิ่งเลย
ฟิวอยู่ข้างบนฟิวอยู่ข้างบนฟิวขึ้นที่สูงแล้ว
เอ้า ทำไมคุณทำงั้นน่ะ
มันน่ากลัว <laughs>
ว้า ว้า
ฮอไปทางไหนอ่ะ
คุณพี่แตก
เอา
มันโผล่มากลางซอยอะแล้วกล้องอยู่เนี่ย
คุณ
drop อยู่เนี่ย
คือตกผาตายคุณ
เอาคุณตกตึกทำไมอะ
<laughs>
<laughs> คือพี่หนีตัวนั้นใช่ไหมแล้วพี่กำลังเดินผ่านซอยมืดๆแม่งโผล่มาจากซอยมืดๆแล้วมันก็ปาก้อนหินใส่พี่โคตรเหี้ยเลยเขาบอกว่ามีนักข่าวที่ทำได้ดีกว่าแย่งตำแหน่งเราไปทางที่ดีอ่ะคุณต้องมืออาชีพมากกว่านี้นะเรามันนักข่าวมือสมัครเล่นนี่หว่าได้ขึ้น
อืม
headline แค่เล่มเดียวแล้วก็คือตายห่าตลอดหลังจากนั้น
<chuckles> โดนไล่ออกอะเนี่ย <chuckles>
คนหนึ่งโดนปีศาจฆ่าอีกคนหนึ่งกระโดดตึกตายกูงงโอเคครับวันนี้สำนักข่าวปลดของเราต้องขออนุญาตจบการรายงานข่าวครั้งแรกไว้เพียงเท่านี้ก่อนคราวหน้าครับติดตามช่องของเราไว้ให้ดีนะฮะจะมีข่าวแบบไหนสถานการณ์อะไรที่น่าสนใจมารายงานให้ทราบก็ติดตามให้ดีวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตึงดึงดึงดึง